คึกคักจริงๆไม่ว่าจะเป็นห่านฟีเวอร์หรือแม้กระทั่งมีการจัดแข่งวอลเลย์บอล
ค่ะ ใช่แล้ว
ในจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ ซึ่งแฟนวอลเลย์บอลเชียงใหม่ค่ะก็ยังคึกคักแน่นสนามค่ะ ร่วมให้กำลังใจการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกกลุ่ม C ค่ะ วันนี้วันที่ 3 บรรยากาศกองเชียร์และเสียงเชียร์ยังดังสนามการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกค่ะในกลุ่ม C ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาจังหวัดเชียงใหม่เป็นไปด้วยความคึกคักค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมาเป็นการแข่งขันในวันที่ 3 คู่แรกค่ะเริ่มต้นในเวลา 16 นาฬิกาเปอร์โตริโกพบกับกรีซค่ะ โดยกรีซชนะเปอร์โตริโกไป 3-1 เซตด้วยสกอร์ 25-19 25-13 25-23 และ 25-14 โดยในเซตที่ 1 2 และ 4 ค่ะ คะแนนทีมกรีซนำทิ้งห่างทีมเปอร์โตริโก ขณะที่ในเซตที่ 3 ค่ะ คะแนนสูสีตลอดเกมจนจบเกมที่เปอร์โตริโกนำทีมกรีซ 2 แต้มค่ะ
ส่วนอีกคู่ค่ะ คือบราซิลพบกับฝรั่งเศสนะคะ โดยก่อนเริ่มการแข่งขันค่ะ มีแฟนคลับทีมบราซิล ออกมารอต้อนรับนักกีฬาเนืองแน่นหน้าสนามนะคะ พร้อมส่งเสียงเชียร์ให้กำลังใจดังกึกก้องค่ะ โดยเฉพาะแฟนคลับของกาบี้กัปตันทีมบราซิลค่ะ ที่นำทีมคว้าแชมป์รายการระดับโลกมาแล้วหลายรายการ ซึ่งการแข่งขันค่ะก็ได้เริ่มขึ้นในเวลา 19:30 น.นะคะ ผลปรากฏว่าบราซิลชนะฝรั่งเศสไป 3-2 เซต ด้วยสกอร์ 21-25 20-25 25-15 25-17 และ 25-13 ค่ะ
ทั้งนี้ค่ะก่อนเปิดสนามการแข่งขันในแต่ละคู่ค่ะจะมีการแสดงทางศิลปะวัฒนธรรม เพื่อเผยแพร่ความงดงามของวัฒนธรรมไทย และตลอดการแข่งขันค่ะมีกิจกรรมให้กองเชียร์ได้ร่วมสนุก ทั้งการปรบมือตามจังหวะเสียงเพลง การเล่นคลื่นมนุษย์ รวมถึงการแสดงจากมาสคอตสัญลักษณ์ประจำสนามการแข่งขันของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และการแสดงจากน้องๆโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัย สร้างความสนุกสนานและสีสันได้ตลอดการแข่งขันค่ะ อันนี้ก็คือเป็นโชว์จากของจังหวัดเชียงใหม่เองนี่แหละน่ารักมากๆเลยทางนัก
ใช่